กมคู่ชิงเนี่ยเดี๋ยวแยกอัลกอริทึมความรู้สึกไว้ก่อนเดี๋ยวแยกอีกทีหนึ่งเอาตอนนี้เอาความรู้สึกของ บรรดากองเชียร์ที่อยู่ในสนามนี้ก่อนแล้วกันครับ
โอ้โห อย่างที่บอกครับ ภาพแบบนี้เราเห็นครั้งสุดท้ายคือฟุตบอลทีมชาติไทย สมัยปิยพงษ์ผิวอ่อนครับแล้ววันนี้เราเห็นอีกครั้งครับ
ครับ
กับกระแสฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7 HD แชมป์ครับ 2025 ครับ สนามแตกครับ แต่ เราต้องแข่งขันให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือครับ
ครับ
ให้นั่งเชียร์กันเฉพาะบริเวณลู่วิ่งนะครับ อย่าลงมาที่สนามหญ้าครับ
ครับ
เพราะเราจัดการแข่งขันไม่ได้ครับ
ครับ
ต้องขอบคุณกระแสตอบรับครับ
รถ
วันนี้ประเทศไทยครับ หยุดอยู่ที่สนามศุภชลาศัย สนามกีฬาแห่งชาติครับ
ครับ
เพื่อชมคู่นี้เลยครับ ฟุตบอลนักเรียนครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นฟุตบอลนักเรียน
ครับ ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดนะครับต้องขอขอบพระคุณ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ขอความร่วมมือจริงๆครับ
ถูกต้องครับ
โอ้เราไม่เห็นภาพนี้มานานมากหลายสิบปีครับ วันนี้ครับสนามสุพัชราไสย
คือความจุของสนามศุภชลาศัยเนี่ยประมาณ
ครับ
20,000 นะครับที่นั่งแต่ตอนนี้ ทะลุแบบน่าจะเกือบเท่าตัวหนึ่งนะครับ ทางฝ่ายผู้จัดก็เลย
คือจริงๆเราก็ขอความร่วมมือแล้วนะครับ
ใช่
สามารถชมทางจอ LED ที่หน้าสนามอาคารนิมิบุตรได้นะครับ แต่ว่า ทางคุณผู้ชมก็ยังทะลักเข้าสู่สนามศุภชลาศัยอยู่ครับ เราจึงต้องขอความร่วมมือครับ เว้นที่ พื้นที่สนามหญ้าให้เราจัดการแข่งขัน เพราะไม่งั้นเราจะจัดการแข่งขันไม่ได้นะครับ
ใช่แล้วนะครับคือเว้น
1 Let's go!
เกมการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่สนามศุภชลาศัยนี่คือ2ทีมที่ดีที่สุดของฟุตบอลนักเรียนขาสั้นฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา7 HD แชมป์ครับ2025ครับหมอนทองกับโรงเรียนอบจ.ชัยนาทครับ
แล้วดูเกมการแข่งขันครับอบจ.ชัยนาทบุกจากขวาไปซ้ายครับ แล้วได้เริ่มบุกมาก่อนครับ แต่ทางหมอนทองวิทยายังตัดมาได้ครับ แล้วได้ฟาวล์จังหวะนี้ครับ ทางเตวรากรครับ เปิดบอลยาวมาครับ ทางอบจ.ชัยนาทมงเคลียร์ได้ครับ บอลออกข้างครับ
อย่าเรียกว่าเต็มความจุเลยนะครับคุณผู้ชมครับให้เรียกว่าล้นทะลักความจุของสนาม ทวีคูณเลยนะครับในเกมการแข่งขันในคู่ชิงชนะเลิศที่นี่ครับ ความจุ 20,000 คนเนี่ยเกินไปเยอะครับดูสิครับคุณผู้ชมดูบรรยากาศข้างๆสนามครับแอดเอกครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้ เสียงตอบรับและประเทศไทยครับหยุดอยู่ที่สนามศุภชลาศัยครับ เพื่อเชียร์2ทีมนี้ครับแล้วดูจังหวะบุกของทางอบจ.ชัยนาทครับยังสกัดมาได้ทางหมอนทองวิทยาครับ แล้วบอลมาที่พยัคฆ์ทางเตวรากรสกัดได้ครับบอลมาอยู่ที่ณัฐวุฒิแล้วโดนตัดครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ
จังหวะนี้ต้องเป่าหยุดเกมก่อนครับเอาครับใจเย็นๆครับ ผู้ตัดสิน โอ้โหครับ <laughs> แม่อาจจะด้วยเสียงเร้าด้วยแหละครับโอ้แค่นาทีแรกเท่านั้นครับ
โอ้โห ต้องใจเย็นทั้งสองทีมครับ
ถือว่าเดือดในเกมนะครับคุณผู้ชมชมภาพช้าอีกครั้งครับ จานจังหวะกระชากของหมายเลข13ครับณัฐวุฒิหอมกรุ่นครับผลโทษแบนกลับมา กับทางด้านหมายเลข7ครับ พงศพัฒน์สุขเกษมครับผู้ตัดสิน เรียกมาคุยกันหน่อยครับ
แล้วทางสุทธิพงษ์และเล็กครับต้องคุยกับเพื่อนร่วมทีมครับว่าให้ใจเย็นครับรวมถึงทางพยัคฆ์ศรีพนมครับก็บอกว่า ให้ใจเย็นๆทั้งคู่ครับให้อยู่ในเกมครับแล้วรับใบเหลืองไปครับเป็นทางพงศพัฒน์สุขเกษมครับ
ครับ แค่นาทีเดียวเท่านั้นนะครับ เกมดุเดือดของเกมครับแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกเหนือจากนั้นนะครับเป็นการฟาวล์ของผู้เล่นชัยนาทหมายเลข7พงศพัฒน์สุขเกษมครับเป็นใบเหลืองแรกครับผู้รักษาประตูของอบจ.ชัยนาทครับสั่งกำแพงณัฐวัฒน์กมลวิบูลย์ครับ กำแพงมี2คน ที่บอลเป็น ณัฐวุฒิหอมกรุ่นครับเป็นฟรีคิกของ เซลติกแห่งบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราครับ หมอนทองลองซัดเข้ามาในนอกแล้วเช็คครับแล้วครับ1-0ครับ หมอนทองวิทยาครับ วัยรุ่นเซลติกบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรายิงขึ้นนำนาทีที่3 1-0ครับ
จาก